เพจกันเลยครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชัชพิสส่งศรีเลขที่สี่ครับ นะครับผมชื่อเด็กชายเทพโรงเรียนครับมสามห้าเลขที่เก้าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายไพนนท์ชัยจิตเลขที่สิบหกครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภูมิพัฒน์ ตันอุ๋ยเลขที่สิบเจ็ดครับ วันนี้กลุ่มเราจะมา สาธิตวิธีการใช้แบบจำลองเครื่องจ่ายน้ำอัตโนมัติกันนะครับ
ปัญหาตอนทำโครงงานนะครับ ตอนที่เราทำโครงงานเนี่ย ปัญหาคือ อ่า ตอนที่เราทำบอร์ดคิดไปเนี่ย เราเขียนคำสั่งด้วยโปรแกรม MicroBlock ไอ ดี อี นะครับ แล้วเราเขียนด้วยภาษา Python จากนั้นพอเราเขียนไปใช่ไหม เออ ตอนที่เราสั่งให้มันหยุดอะน้ำมันหยุดอะตอนแรกมันไม่หยุดเว้ย นั่นแหละครับ ก็ตามนั้นไม่มีปัญหาแค่ปัญหาเดียว ส่วน วัสดุอุปกรณ์มีบอร์ดคิดไบแล้วก็ ตัวปั๊มน้ำแล้วก็ ตัวแบบแก้วอะเออ แล้วก็ที่ใส่น้ำแล้วก็กระดาษลัง อืม ส่วน วัตถุประสงค์เหรอ ก็คือแบบวัตถุประสงค์ก็คือแบบ เรา ต้องการกินน้ำแล้วก็กดใน มันเป็นตู้กดน้ำวัตถุประสงค์ก็คือเราต้องการกดน้ำ อืม แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย ต่อเลย อืม โครงงานวิธีทำนะครับ ก็คือเราอ่ะยืมบอร์ดคิดไปมาจากครู เราอ่ะทำการเขียนต่อ ยู เอส บี ไป เขียนไปยังโน้ตบุ๊กเพื่อเขียนโค้ดนะครับพอเราเขียนโค้ดเสร็จนะครับ เราก็ทำการทดสอบก่อนพอทดสอบแล้วก็สร้างกระดาษลังตามรูปแบบนั้นนะครับ พอสร้างกระดาษลังตามรูปแบบแล้ว ก็ติดกาวตับขีดไปแล้วติดกาวตาม เออ ตามที่ใส่น้ำนะครับ อืม มีแค่นี้แหละครับ ตอบไปเลยครับ จุ๊บ <coughs> เครื่อง จ่ายน้ำอัตโนมัตินี่ จะมีระบบการก็คือ ไอตัวแผงอ่ะ ถ้าเป็นรูปหัวใจอ่ะ น้ำมันจะยังไม่น้ำมันจะหยุดอยู่แต่ถ้าสมมติเราเป็นรูปอ่าลูกศรที่ข้างล่างใช่ไหม มันจะน้ำมันจะไหลครับนั่นแหละ แล้วก็พอถึงเวลามันก็จะหยุดเองเลยครับ ก็เรามาดูกันนะครับ ทางนี้นะครับ นี่นะครับมันเห็นตรงเนี้ยมันจะเป็นถังใส่น้ำครับ อันนี้จะเป็นแผ่นคลิปไบ เวอร์ชันหนึ่งจุดสามแล้วอันนี้ก็จะเป็นแก้วใส่น้ำครับเดี๋ยวเราจะมาเสียบแล้วนะครับ อ่า ก็ กดครับ นี่เห็นไหม มหัศจรรย์มากเลยครับน้ำไหลมาแล้ว โคตรมหัศจรรย์เลย แล้วก็ โอเคครับหยุดแล้วนะครับ